รัมย์ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นเนาะมื้อนี้ดีใจหลายครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาขอนแก่นนะครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับแล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกคนด้วยนะครับวันนี้ได้มางานวันเกิดน้องชายนะครับตั้งแต่ดิวรู้จักกับน้องบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตั้งแต่แบบรู้จักกันดิวบอกว่าบิ๊กอย่าคุยเรื่องธุรกิจด้วยกัน พี่จะเป็นพี่ชายและ support หนูตลอดเราจะไม่เคยมีการแบบดีลงานหรือคุยเรื่องธุรกิจด้วยกันมาวันนี้เหมือนกันครับดิวก็มาเพื่อมา support น้องคนนี้ตั้งแต่น้องยังไม่ได้เกิดเรื่องราวก็ถามไถ่กันตลอด วันนี้นะครับดิวก็มีของขวัญน่ารักน่ารักมามอบให้น้องชายคนนี้หวังว่า น้องชายคนนี้จะเติบโตและประสบความสำเร็จต่อไปและดิวอยากจะอวยพรพี่ดิวอยากจะอวยพรให้น้องบิ๊กนะครับมีความสุขมากๆขอให้หนูเป็น เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสามารถเจริญก้าวหน้าทุกๆด้านวันนี้พี่ดิวอายุ32ปีน้องบิ๊กอายุ24พี่มาจากความจนเหมือนกันและชีวิตเราเหมือนกัน มันก็เลยเป็นชีวิตที่แบบนำพามาเจอกัน วันนี้พี่ก็อยากจะมอบทุนการศึกษาให้น้องบิ๊กเพราะว่า เห็นไปประถมนิเทศนะครับวันนี้พี่ก็มี มาลัยน่ารักน่ารักมามอบให้ 100,000 บาทครับ
นี่ค่ะน่ารักน่ารักนะคะ100,000นะคะ
Happy birthday to you อยากจะบอกน้องชายมากนะครับแล้วก็รักที่สุดนะครับแล้วก็อยาก support ทุกช่วงเวลาดีๆของน้องนะครับแล้วก็ขอบคุณแขกทุกๆคนด้วยนะครับทุกคนวันนี้น่ารักที่สุดเลยครับขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองครับ
ขอบคุณคุณดิวด้วยค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะอันนั้นจากไหนคะโกกิ
โอ้โห นะคะเรียนเชิญเลยค่ะ
จาก
ขอบคุณพี่ดิวมากๆพี่ดิวธีรพัฒน์นะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ที่แบบว่ามีอะไรก็คิดถึงกันตลอดติดต่อกันตลอดเนาะครับผมเป็นพี่ชายที่ดูแลน้องคนนี้เสมอเพราะว่าเป็นเรื่องยังเพื่อนกันสีขึ้นฮอดยังกันสีอยากขึ้นฮอดน้องซ้ายอันนี้อยากให้น้องได้อันนี้อยากให้น้องได้ขอบคุณพี่ดิวมากครับ ขอบคุณครับบุรุษคิดว่าสีใหญ่ปานนี้
อีก FC หนึ่งค่ะ
เสียเพื่อนอะไรเนี่ย
จากบ้านฮักนะคะ ฮักนะฟินแลนด์นี่อีกหนึ่งช่อใหญ่เลยนะคะ
ขอบคุณครับ
แม่พึ่งทีมด่วนแกนมอบ
มาจะบอกว่าฮักนะฟินแลนด์เดียว ฮักนะพยบฟินแลนด์ขอบพระคุณบ้านฮักนะพยบฟินแลนด์นะครับ
ใช่อ่ะน่ารัก ก็วันนี้นะครับได้มาอวยพรวันเกิดน้องบิ๊กผู้บ้านฟินแลนด์นะครับพี่ดิวก็รู้สึกว่า
วันนี้ก็ นำทีมโดยคุณป้า
ทำในฐานะพี่ชายคนหนึ่งแล้วกันที่ทำเต็มที่ที่สุดนะครับก็มีความสุขมากๆที่ได้มา
แก้วใจแล้วก็แม่ออนนะครับผมวันนี้แม่ออนกับป้าแก้วก็
support น้องชายคนนี้เสมอนะคร
ดูแลน้องโตัเกียวอยู่ในก็เลยอาจจะไม่เห็นหน้าค่าตาแต่ว่าก็เอ่ยชื่อเนาะป้าแก้วกับแม่ออนเนาะดูแลน้องโตเกียวให้พี่บ้านฟินแลนด์อยู่ข้างในเพราะว่าน้องไม่สบายเนาะน้องก็ติด
บ